ใต้ไปนครศรีธรรมราช
ที่หมู่เจ็ดตำบลถ้ำพรรณราอำเภอถ้ำพรรณราจังหวัดนครศรีธรรมราช ดึกๆช่วงนี้ชาวบ้านที่นี่จะนำไฟฉายถังเดินเข้ามาที่สวน ชาวบ้านมาหาอะไรกันครับ คำตอบ หาแมงพลัดครับ คุณณัฐรดีชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่แมงพลัดตัวเล็กขึ้นมาจากดิน มากินพืชผักสวนครัวที่ชาวบ้านปลูกไว้ โดยเฉพาะต้นมะเขือตรงนี้แมงพลัดชอบมาก การมาเก็บแมงพลัดได้ประโยชน์สองต่อครับ คือเป็นการกำจัดศัตรูพืชและแมงพลัดที่จับได้ก็จะนำไปทำอาหารกินกัน คุณณัฐรดีบอกว่า ถ้าไม่มาจับแมงพลัดแบบนี้ คืนเดียวมะเขือจะเหลือแต่ต้น คนใต้เรียกแมลงชนิดนี้ว่าแมงพลัด ส่วนคนอีสานเรียกว่าแมงจีนูน แมงพลัดก่อนนำไปทำอาหารต้องแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืน เพื่อให้แมงพลัดฉี่ออกมาและทำให้ดินหลุดออกจากตัวทั้งหมด เวลานำมาทำอาหารจะได้ไม่ขม หลังจากนั้นเด็ดปีกออก แล้วนำไปคั่วหรือทอดเป็นกับแกล้มชั้นดีครับ
รสชาติก็อร่อยแบบแมลงทอดกรอบครับ